สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็บ่เช้าปานใดดอกสายเติบ <laughs> มื้อนี้อากาศดีดี เดี๋ยวแดด เดี๋ยวครึ้ม อากาศเหมือนเหมือนหน้าหนาวหรือหน้าแล้งอะไรประมาณเนี้ย ลมแฮงแฮงพี่น้อง ดูมะละกอต้นนี้ อันนี้รุ่นที่สองนะคะ ดกมาก แตกกิ่งก้านสาขาออก ออกดอกออกผลทุกกิ่งเลย ลมวอยวอยจะเหมือนหน้าแล้งก็ไม่ใช่ จะเหมือนหน้าหนาวก็ไม่เชิง อากาศแปรปรวน แสงอาทิตย์ยามเช้า ยามเช้าสายๆหน่อย กระเจี๊ยบออกออกดอกออกผล อ่าชอบกินก็เลยปลูก ปลูกแล้วก็บ่ได้กินพี่น้อง อืมพอกินแล้วนี่ ลูกใหญ่มากนะ ประโยชน์มากมายสรรพคุณเยอะแยะ กระเจี๊ยบ อากาศดีเย็นสวยสวยอยู่ ลมวอยวอยเย็นสวยสวย ผู้ใดอยากกิน อ่าตำบักหุ่งอยากกิน อยากได้มะละกอมาเอาเด้อพี่น้อง รุ่นสองนี่ก็ดกคือเก่า เนี่ยต้นต้นจะท่วมหลังคาบ้านแล้วเนี่ย ต้นบ่ใหญ่เด้ต้นน้อยๆวิธีทำให้มะละกอดกก็คือเอาตอกตะปูใส่นี่เห็นตะปูปะตะปูหนึ่งดอก ตะปูสองดอก ตะปูขนาดไหนก็ได้ อืมต้นนี้มีตะปูสองดอก ที่เห็นต้นมะละกอนี่บ่ค่อยมีใบเพราะว่าหยังเพราะว่าตัดออก ตัดใบมันออกเมื่อวานนี่ เฮงเฮงปังปัง เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ ทุกๆท่าน สวัสดีและขอบคุณค่ะ